วัสดีค่ะ สวัสดีลูกดวงของแม่หมอคนสร้างกำลังใจทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงรายปีนะคะ ว่าความรักนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ความรักของคนเกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรนะคะ มีอะไรดีๆเข้ามาบ้าง และจะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ให้ไพ่ได้บอกกันในคลิปนี้นะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามแม่หมอนะคะ ฝากกดติดตามแม่หมอด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้รับฟังคลิปก่อนใคร ถามว่าการดูดวงคืออะไร เราเราต้องดูไปเพื่อปรับปรุงแก้ไข อะไรที่ร้ายๆ เมื่อเรารู้ก่อนเราจะได้ป้องกันก่อน จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนะ ดูดวงก็อย่าปล่อย ถ้าดวงไม่ดีนะ ก็อย่าปล่อยให้มันเป็นไปตามดวง เราต้องรู้จักแก้ไขและป้องกันให้ทันท่วงที ส่วนอันไหนที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็น้อมรับยิ้มรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในเรื่องของความรัก ของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรบ้าง ภาพรวมนะคะ ความรักของคนเกิดวันเสาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอกเลยว่า happy happy แน่นอนนะคะ แต่ถามว่า happy มีอะไรจะต้องระมัดระวังไหมนะคะ แม่หมอเชื่อว่าต้องมีอะไรระมัดระวังอยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันเสาร์เนาะ อดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณได้รู้สึกว่าตัวเองต้องการการเรียนรู้ ตัวเองต้องการแบบว่า สืบหาความจริงว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ ต้องการแบบ คือเหมือนเราอยากที่จะรีแลกซ์ในเรื่องของความรักนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดเราอยากมีใครสักคนที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ อ่า อยากมีคนที่เรามอบใจให้เขานะคะ อารมณ์ความรักของคนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะโรแมนติกนะคะ และในปีนี้คุณเองก็รู้สึกว่าคุณอยากจะทุ่มเทความรักให้ใครสักคนหนึ่ง โอ้ยชื่นใจเลยนะ ใครที่กำลังจีบคนวันเสาร์นะคะ ให้รู้ไว้ว่าถ้าคนวันเสาร์รักใครแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เขาจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมานะจ๊ะ เออถือว่าแฮปปี้อ่ะ คนวันเสาร์หลักๆเลยนะคะ ถ้า เป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของทิฐิที่ต่างคนต่างมีทิฐินะคะ มันจะทำให้ความรักไม่โรแมนติกนะคะ ถามว่าความรักดีไหมความรักดีนะ แต่ถ้าเกิดเหมือนกันเกินไปนะคะ บางครั้งมันก็ มันอาจจะทำให้เบื่อหน่ายกันง่าย เพราะฉะนั้น ใครที่เข้ามาฟังไม่ว่าจะเป็นชาวสองเอง หรือจะเป็นชาวคนวันเสาร์เองก็ตาม แนะนำว่าอาจจะต้องยอมอ่อนข้อกับคนรักบ้างเพื่อที่จะให้อะไรอะไรดีขึ้นและมีความสุข คนเกิดวันเสาร์เนื้อหอมมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคนเข้ามาเยอะแยะแวะเวียนเข้ามาแน่นอน ใครที่โสดอยู่นะ ถ้าไม่เรื่องมากนะคะ บอกเลยว่ามีเกณฑ์สมหวังแน่นอน โอ้ยชื่นใจแทนคนวันเสาร์นะคะเนี่ยไปมอบความรักให้ใครคนนั้นเขาก็อยากที่จะมีความรักด้วย ในช่วงนี้นะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกหลากหลายแบบแน่นอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นคน รูปร่างสันทัดนะคะดูดี หรือจะเป็นคนที่อวบนะคะท้วม หรือจะเป็นคนที่ดูอบอุ่นอบอุ่นรักครอบครัวเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอน ต่อให้คุณโสดคุณก็มีเข้ามา ต่อให้คุณมีคู่คุณก็มีเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าคนมีคู่แล้วก็อย่าเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาเนาะนะคะ มันไม่ดีกับตัวเราเอง มันอาจจะทำให้ความรักเราเงียบเฉาได้นะคะ มันทำลายความรักปัจจุบันได้ บางครั้งถ้าเรามีคนที่ดีอยู่แล้วปรับอาจจะมีข้อเสียบ้างค่อยๆปรับกันไปนะคะ จะได้มีความสุขและแฮปปี้นะคะไพ่อยากเตือนอะไรคนวันเสาร์ไพ่บอกว่าบางครั้งอ่ะเราจะต้องศึกษาให้ดีที่สุด อย่าปิดหูปิดตา คนวันเสาร์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะปิดหูปิดตานะคะ เรื่องบางเรื่องอ่าเป็นเรื่องที่ดีเราก็มองว่ามันไม่ดี เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่ดีเราก็มองว่าดีนะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องมองแห่งความเป็นจริงนะคะ อย่าเบียดเบียนให้ตัวเองถูก อย่าคิดเข้าข้างตัวเอง นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เวลาคุณเจอในเรื่องอะไรก็ตามแต่ คุณอย่าเข้าข้างตัวเองว่าสิ่งที่คุณคิดถูกเสมอไป ต้องมองความเป็นจริงของคนส่วนมากด้วย อะไรที่คุณบอกว่าถูก มันอาจจะไม่ถูกสำหรับคนอื่น และสำหรับคนส่วนมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องอายึดมั่นในความจริงนะคะ อย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เออก็แฮปปี้แหละนะคะ แฮปปี้แม่หมอมองว่า คนวันเสาร์เนี่ยมีเกณฑ์ได้สละโสด คนโสดเนี่ยก็ก็แฮปปี้นะคะ ก็แฮปปี้ อาจจะต้องปรับจูนเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของอะไรที่มันเหมือนกันจนเกินไป จนทำให้แบบพังกันได้ง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ภาพรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่แฮปปี้อยู่นะคะ เรามาดูกันเลยในเดือนมกรานะคะ ขอไพ่ใบเดียวสรุปสั้นๆง่ายๆเนาะ ในมกรานะคะ เอาไว้คนวัน คนวันเสาร์เนี่ยจะส่องไปเรื่อยเลย คือส่องแบบว่า เอ้ย คือสมมุติเราไปแอบชอบใครสักคนหนึ่ง คนวันเสาร์จะส่อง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 นะคะ อาจจะระมัดระวังตัวเองไม่ให้ใครเข้ามาง่ายๆ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาจีบคนวันเสาร์ในเดือนมกราคมก็ต้อง อ่า ใช้ความอดทนนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยจะจ้องจับผิดคนรัก นะคะ ภาพรวมก็ เดือนมกราเนี่ยนะคะ อาจจะมีอารมณ์ในเรื่องของ อ่า การแอบดูแอบส่องนะคะ แอบจับผิดอยู่นะคะ คนวันเสาร์บางครั้งเราก็ต้องวางบ้าง ไม่ต้องไปรู้ทุกเรื่องนะคะ รู้ทุกเรื่องก็ปวดหัว รู้ทุกเรื่องก็เสียใจนะคะ มาถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีสิ่งที่คุณต้องเลือกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ เลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ เลือกที่จะปล่อยไว้หรือเก็บคืนมานะคะ คุณต้องเลือกให้ดีเนาะ เพราะชีวิตที่คุณเลือกคือชีวิตที่คุณจะต้องอยู่และรับกับมันให้ได้เมื่อเกิดปัญหาต่างๆนะจ๊ะ ในเดือนมีนาคมนะคะ คุณอาจจะลด ดวงความรักอาจจะไม่ได้โฟกัสมากนักนะคะ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมากขึ้น ในเดือนนี้นะคะ ใครที่อยากจะท้องอยากจะมีลูก มีเกณฑ์ท้อง มีเกณฑ์มีลูกนะคะ ก็ขอให้สมหวังแล้วกันนะจ๊ะ ใครที่ไม่ ไม่อยากจะท้องยังไม่พร้อมมีลูกมีบุตรนะคะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองป้องกันตัวเองให้ดีนะจ๊ะ ต่อมาเดือนเมษายนนะคะ แฮปปี้แน่นอนนะคะ คุณจะได้เป็นใหญ่เป็นผู้ครอบครองในในเรื่องของความรัก คิดอะไรก็จะสมปรารถนานะคะ มีแต่คนเกรงกลัว คนรักเกรงกลัว คนรักเกรงขาม แต่ก็ต้องติเตียนไว้นิดหนึ่งว่าความรักไม่ได้เป็นการแสดงอำนาจ ว่าเขาต้องเชื่อเรา ว่าเขาต้องรักเรา ว่าเขาต้องทำตามเรา เพราะฉะนั้นคุณต้องลดทิฐิและอีโก้ลงนิดหนึ่งนะคะ คนวันเสาร์มันจะได้ดีแฮปปี้และ balance กันนะจ๊ะ ต่อมานะคะ เดือนพฤษภาคมอะไรเด่นๆเนาะ มีเกณฑ์มีปัญหากับคนรัก มีเกณฑ์มีปัญหากับคนคุยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเดือนพฤษภาคมเนาะ ต่อมาเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนมิถุนายนเรื่อยๆชิลๆในเรื่องของความรักไม่มีอะไรหวือหวานะจ๊ะ ต่อมานะคะในเดือน เดือนไหนแล้ว เดือนกรกฎาคมถูกต้องไหม เดือนเจ็ด เดือนกรกฎาคมนะคะ โอ้ยมีตัวคุณเองค่อนข้างที่จะดื้อซนในเรื่องของความรัก อย่าดื้ออย่าซนมากเกินเกินไปนะคะ มันจะทำให้ตัวเราเองเสียไม่มีความสุขนะคะ ต่อมาในเดือนสิงหาคมนะคะ คุณจะแฮปปี้ คนโสดอาจจะได้พบรักในในโลกออนไลน์นะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วก็จะแฮปปี้ อาจจะได้ท่องเที่ยวกับคนรักด้วยในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ส่วนในเดือนกันยายนนะคะ ในเดือนกันยายนคุณจะเศร้านะคะ เที่ยวเสร็จก็เงินหมดก็เศร้าเลยเนาะนะคะ สิงหาได้เที่ยวนะคะ กันยายนก็เลยเครียดในเรื่องของการเงินจนทำให้ความรักไม่หวือหวามากนักนะคะ มีเกณฑ์อกหักด้วย เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะจ๊ะ ต่อมานะคะ ภาพรวมในเดือนของในเดือน เดือนเท่าไหร่แล้ว ตุลาคมนะคะโหย happy มีความสุขแน่นอนนะคะ happy มีความสุขนะคะมีอะไรคนรักจะประเคนมาให้คนรักจะดูแลเอาใจใส่นะคะ ถ้าเกิดโสดอยู่ก็จะ happy มีความสุขมีตัวเลือกเข้ามา แต่ต้องระมัดระวังสำหรับคนโสดอาจจะไปเจอคนมีคู่ได้นะจ๊ะ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนนะคะ The Devil ให้ระมัดระวังนะ ความลุ่มหลงถ้าคนโสดให้ระมัดระวังไปเจอคนที่เขาคาดหวังในเรื่องร่างกายอย่างเดียวนะคะ ต้องระมัดระวังใจให้ดี แต่ถ้าคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดต่อกัน เพราะฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี และสุดท้ายของปี หกสี่ ค่ะ เดือนธันวาคมภาพรวมความรักจะเป็นอย่างไรเห็นไหม Happy Ending นะคะ สุดท้ายแล้วมีเกณฑ์ Happy Ending ในเรื่องของความรัก แม่หมอสรุปภาพรวมของคนวันเสาร์นะ อันนี้คือภาพรวมทั้งปีนะนะคะ คุณ happy ถ้าภาพรวมทั้งปีเนี่ยคุณ happy มีความสุข ใครที่อยากจะตั้งครรภ์มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ใครที่อยากแต่งงานมีเกณฑ์แต่งงานนะคะ ใครที่กำลังโสดอยู่มีคนคุยเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนไม่เหงาไม่หงอยแน่นอนนะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงภาพรวมของทั้งปีนะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แม่หมอจะมีดวงแบบเจาะจงรายเดือนให้คุณได้ฟังทุกทุกเดือนนะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกับแม่หมอได้ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากทุกๆคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีจ้า